สุดท้ายก็ต้องตบด้วยของหวาน ตอนนี้มี seasonal ทุเรียนครับ จาก Dairy Queen เป็นไอติมตัวใหม่ล่าสุดเลยครับคุณอ๋อง รับรองไม่มีผิดหวัง
ไอ้รับรองไม่ผิดหวังนี่ผิดหวังมาหลายรายการแล้วเว้ย นี่คืออย่าง อ๋อข้าวเหนียวดำให้ข้าวเหนียวดำแยกมา บลิซาร์ดส่วนใหญ่ผมจะกินโอริโอเนาะ นี่ถ้าผมเทมันลงมาจะหกลงไปไหมเนี่ย เฮ้ย ไม่ร่วงว่ะ ขนาดละลายอย่างนี้ยังไม่ร่วงเลย อ่ะแล้วนะ เต็มคำ หวานตามสไตล์ Dairy Queen แทนที่เป็นโอริโอหรือคุกกี้หรือช็อกโกแลตอื่นก็เป็นข้าวเหนียวดำไอเดียดี รสชาติอร่อยดีผ่านอยู่นะ มันไม่ได้บอกว่าเป็นทุเรียนแท้นะ รสชาติเหมือนทุเรียนสังเคราะห์หรือทุเรียน concentrate หรือทุเรียนสกัดเข้มข้นผมไม่มั่นใจ แต่ก็ไม่ใช่ทุเรียนแท้จริงจังเท่าไหร่อาจจะมีใส่บ้าง แต่ว่าไม่ ไม่ไม่ได้รู้สึกถึงกลิ่นหอมของทุเรียนแท้นะครับ แต่ก็เป็นทุเรียนสังเคราะห์ที่อร่อยเท่าไหร่นะ
แปดสิบห้าบาทครับ
ก็ราคาพิเศษธรรมดาไม่เหมาะกับแฟนทุเรียนเท่าไหร่ แต่ถือว่าอร่อยไหมอร่อย standard บลิซาร์ดโอริโอปกติ ถ้าผมให้บลิซาร์ดโอริโอปกติเต็มห้าอันนี้ผมให้ห้าเท่ากัน โอเค นะครับผ่าน